ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพระพุธ คือดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรทับชะตา ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของท่านมีโอกาสเกิดลาภผล ดวงชะตาของท่านมีโอกาสเกิดผลประโยชน์ นะก็เกิดการอำนวยความสะดวกก็เกิดมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุน มีบางอย่างนะฮะทำให้ได้ง่ายๆเข้ามา เช่นแบบได้ยัดเยียดได้ไม่ต้องออกแรงมากนะฮะ นะเกิดลาภบางคนถูกหวยมีโชคฟุกได้ของถูกจิตได้ของถูกใจนะฮะ นะมีลาภปากมีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารมีคนมาซื้อของขวัญหรือซื้อสิ่งของให้ ก็เกิดขึ้นได้ นะฮะ มีการเดินทางมีการสื่อสารติดต่อต่างๆนะฮะมีความสำเร็จโดยเฉพาะนักขายนักสื่อสารนักพูดนักร้องนักติดต่อนะฮะจะมีเสน่ห์วาจาจะมีเสน่ห์นะฮะวาจาจะสร้างเงินสร้างทองขายดีมากขึ้นนะไอ้ดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ตรงนี้ นะใช้คุณวิเศษของดาวพุธให้เป็นประโยชน์นะครับ ผลประโยชน์ต่างๆจะเข้า ช่วงนี้พูดดีๆเป็นสีแก่ปากเป็นสิริมงคลในดวงชะตา นะฮะ จะเกื้อกูลให้ดวงชะตาผ่านพบสิ่งที่ดี คำพูดลบๆตัดทิ้งคำพูดบวกๆพูดเยอะๆนะในช่วงนี้นะฮะจะเกิดคุณจะกระตุ้นให้เกิดสิ่งที่ดีการพูดการเขียนการเรียนการอ่านประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วฉับพลันในช่วงสั้นๆ ในช่วงนี้ความทรงจำจะดีนะฮะปฏิภาณไหวพริบจะดีนะฮะการขายจะดีคือจะขายง่ายขายคล่องนะฮะก็ไปพูดเอาการอธิษฐานจิตขอพรต่างๆมีความสำเร็จผลในเดือนนี้นะฮะ นะเพราะดาวพุธเนี่ยเล็งกับดาวพระเกตุด้วยหลังจากวันที่สี่ดาวพระเกตุจะยกเข้าสู่ราศีพฤษภเล็งกับดาวพระพุธ วาจาจะศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้อย่าไป แบบว่า แช่งใครอ่ะนะฮะมันจะเป็นไปตามนั้นแล้วกรรมจะเข้าเรา ต้องพูดดีๆนะฮะแล้วจะเกิดสิ่งที่ดีนะจะขายที่ขายทางจะขายบ้านขายรถหรือจะขายอะไรเนี่ยก็ไปบอกเจ้าที่เจ้าทางสื่อสารติดต่อได้ดีในช่วงจังหวะนี้ ท่านได้ดำเนินเอกสารต่างๆทุกประเภทก่อเกิดความสำเร็จนะฮะก่อเกิดสิ่งที่ดี ในดวงเนี่ยนะครับ บางท่านจะได้จัดการมรดกบางท่านได้ไปโรงพยาบาลนะฮะได้เดินทางไกล นะครับ แล้วก็วันที่สามเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีกันย์ได้ตำแหน่งปฐุมเกณฑ์อยู่ในจุดลาภะบางคนได้ลาภปาก นะฮะมีคนมาซื้อของฝากมีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหาร นะบางคนมีโชคจากต่างเพศได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศมีคนมาชอบ นะฮะการพูดคุยกับต่างเพศนะฮะก็จะมีเขาเนี่ยจะสนใจคุณนะฮะนะการขอความร่วมมือจากต่างเพศต่างๆมีความสำเร็จ เนื้อหอมมากเลยทีเดียวในช่วงจังหวะนี้นะครับ ราศีพิจิกเดี๋ยวนะครับต้องบอกว่า ของหายจะได้คืนเช่นมันได้ของนั้นคืนหรือว่าได้ซื้อใหม่ก็ได้ นะฮะ มีเรื่องที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นนะฮะเพราะมันเป็นลาภผลเข้ามาสู่ดวงชะตา นะฮะแล้วก็ ในดวงดาวเนี่ยในช่วงนี้จนถึงวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์เล็งกับดาว พฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินมีโอกาสรับเงินก้อน มีเงินพิเศษเข้ามานะฮะบางท่านได้ปรับเงินเดือนได้เลื่อนได้เงินน่ะได้เงินจากงานได้เงินน่ะ นะฮะหรือบางท่านมีโชคฟุกได้นะฮะ ดาวคู่มิตรเล็งกันเกิดคุณเกิดสิ่งที่ดีบางท่านมีช่องทางได้เสริมมีช่องทางได้ใหม่ๆนะฮะมีตัวช่วยเรื่องเงินมีคนมาสนับสนุนเรื่องเงิน มีคนมาชวนนะไปทำเงินหรือมีคนแนะนำผลประโยชน์ทางการเงินให้มีคน แนะนำงานให้ลูกค้ามาซื้อซ้ำก็ได้ถ้าคุณเป็นนักขายอะไรลักษณะนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าการเงินคุณมีมุมที่ดีนะที่จะเกิดเงินเกิดสิ่งที่ดีที่จะรับเงินก้อนเข้ามาก่อนวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ หรือขายมันจะทำเงินได้มากขึ้น ในส่วนของการงานบางท่านจะมีการดีลงานแบบลับๆมีกิจกรรมลับๆมีกิจกรรมใต้โต๊ะมีกิจกรรมลับๆบางอย่างที่บอกให้คนผู้อื่นคนทั่วไปล่วงรู้กับคุณไม่ได้คุณมีเรื่องลับลมคมในเกิดขึ้นกับชีวิตมีเหตุการณ์ให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้นด้วยการดีลงานแบบลับๆการติดต่อราชการแบบลับๆนะมีความสำเร็จนะฮะมีการดีลงานใต้โต๊ะ นะครับ จะแปลว่าท่านใดที่เป็นตัวกลางตัวแทนทำงานนำเข้าส่งออกต่างประเทศก็เกิดคุณกับดวงชะตา ในดวงดาวอาจจะมีภาวะเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างนะฮะระวังสุขภาพบ้างนะอาจจะเจ็บป่วยอวัยวะบางส่วนจะชำรุดทรุดโทรม ในวันที่สี่นะฮะดาวพระเกตเล็งจุดเกิด คือจะต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงของคุณเนี่ยนะครับจะได้เจอรักเก่าแฟนเก่ามีเรื่องให้หวนคิดถึงคนเก่าๆหรือจะได้เจอคนแก่ที่แก่กว่าคุณนะได้พูดคุยได้ติดต่อหรือเจอคนเก่าๆก็ได้นะเพศตรงข้ามเก่าๆที่ ที่ไม่ค่อยได้เจอเจออยู่ดีได้คุยกับชาวต่างชาติต่างภาษาการติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาดีในช่วงจังหวะนี้ ในดวงดาวเนี่ยนะครับหลังวันที่สิบห้าดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดี ทับจุดเกิดได้องค์เกณฑ์ได้เกณฑ์ดีในทางโหราศาสตร์ ช่วงนี้สติปัญญาดีนะฮะทรัพย์สินเงินทองจะไม่ขาดนะฮะ นะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะขยันขันแข็งมากขึ้นจะมีกิจกรรมให้คุณทำเพิ่มแต่มันจะมีเหตุการณ์จัดฉากให้คุณต้องหัวร้อน ให้คุณต้องปะทะให้คุณต้องโต้เถียงกับคนอื่นระวังมีคนทำให้คุณหัวร้อนแล้วมันจะเสียหายมาสู่คุณคุณต้องเดินหนีออกไปเลยนะ นะฮะ คือต้องเดินหนีอ่ะอย่าพยายามแบบ ไปปะทะมันจะเสียหายมาสู่คุณนะครับ นะแล้วก็จะมีเหตุการณ์ให้เตะ นู่นชนนี่กล้ามเนื้ออักเสบ เกิดอุบัติเหตุ เจ็บป่วย บางท่านเกิดคดีความเลยนะในช่วงนี้นะฮะก็จะเกิดขึ้นได้นะบางท่านจะมีเรื่องให้คิดเรื่องหนี้สิน มีเรื่องให้ต้องจัดการเรื่องหนี้สินนะก็ได้ ไม่ฉะนั้นนะคุณจะมีประเด็นเกี่ยวข้องกับสุขภาพให้ได้จัดการให้ได้คิดอะนะครับช่วงนี้กล้ามเนื้ออักเสบได้ง่ายนะฮะระวังของแข็งของแหลมให้มากนะฮะอารมณ์หุนหันพลันแล่น บางคนได้ไปวัดไปโบสถ์ไปวิหาร ไปสถานที่เก่าแก่ได้เดินทางไกลนะฮะโดยเฉพาะหลังวันที่สิบเจ็ดไปเป็นต้นไปหนึ่งเดือนเป็นช่วงเดินทางไกลเกิดสิ่งที่ดี แต่ต้องบอกว่าเป็นช่วงนี้เนี่ยนะให้ระวังกันแล้วกันจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นกับเราได้บ้างหรืออยู่ดีๆได้คนได้ยินเสียงคนทะเลาะกันมีคนข้างบ้านทะเลาะกันเจอรถชนเจอเหตุการณ์ที่เป็นความเป็นความตายนะฮะ อยู่ดีๆมีคนละแวกบ้านนะฮะตายนะฮะแล้วคุณก็ได้ไปงานศพหรือขี่รถผ่านนะฮะสถานที่จัดงานศพนะฮะ ช่วงนี้ฝันเห็นผีฝันเจอวิญญาณเจอผีเจอเทวดาเจอผีสางนางไม้ได้นะฮะ ในช่วงนี้เซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำแต่มีอะไรแคล้วคลาดปลอดภัยนะเชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์ให้ดี ใครที่รอเงินมรดกนะฮะ มีมีลุ้นนะนะฮะหลังวันที่ยี่สิบสี่ไปหรือรอเงินจากต่างประเทศอย่างเงี้ยไม่ฉะนั้นคุณจะมีเรื่องให้เสียเงินกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัว ต้องบอกว่ามีโชคจากต่างเพศนะคนโสดก็จะมีคนมาชอบนะครับ อ่าแล้วมีต่างเพศมาช่วยเหลือก็ได้ให้งานให้เงินให้ผลประโยชน์ให้ความอำนวยความสะดวกให้คำชื่นชมกับคุณก็ได้บางคนมีเด็กมาชอบเลยนะ นะครับดวงคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมทายรวมๆนะฮะคุณต้องหาโหรหานักโหราศาสตร์ที่เขาศึกษาจริงจังไปเช็คดวงชะตาเฉพาะบุคคลเขาจะเอาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากและสถานที่ที่คุณเกิด มาบูรณาการดูนะแล้วก็เขาจะดูดวงเฉพาะคุณได้นะคะอันนี้ผมทายให้รวมๆฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะนะฮะโบราณเขาเลยมีเครื่องรางเพราะมันมีดวงขึ้นดวงตกปีนู้นปีนี้มามันไม่เหมือนกันนะฮะ เครื่องรางมันมีมาแต่โบราณนะเครื่องรางเป็นเป็นเป็นตัวสังคหะเขาเรียกเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะเพื่อจูนพลังงานกับจิตใต้สำนึกเป็นพลังงานที่แบบ เดียวกับจักรวาลเลยนะนะครับนะสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นได้แบบอัศจรรย์บางครั้งเนี่ยเราสามารถคอนเน็กนะกับจิตเนี่ยผ่านเครื่องรางเพราะเรามีความศรัทธา ฉะนั้นแล้วเนี่ยเครื่องรางที่เห็นในมือของผมนี่เป็นเครื่องรางโบราณนะอันนี้คือเป็นสัตตะหงส์ นะเป็นเครื่องรางนะฮะเป็น เครื่องรางที่เป็นตัวแทนที่เราใช้บูชา นะฮะการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์นะฮะในทั้งเจ็ดพระชาติที่เกิด เสวยพระชาติเป็นพญาหงส์ทอง นะในชาดก มีเจ็ดพระชาติ ผู้ใดบูชาเนี่ยนะฮะพญาหงส์ทองเนี่ยอานิสงส์ก็จะสูงนะฮะก็คือว่าเป็นการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์เท่านั้นถึงจะมาเกิดเป็นพญาหงส์ทองได้นะตามตำราโบราณเนี่ยนะฮะ นะสัตตะแปลว่าเจ็ดคือเจ็ดพระชาตินะฮะหงส์ก็คือ พญาหงส์ทองนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติสุวรรณหงส์อุรุกะชาดกเนรุชาดกชาวนะหังสชาดกจุลหังสชาดกมหาหังสชาดกและหังสชาดกคือเจ็ดพระชาติ พุทธคุณเมื่อบูชาเนี่ยนะฮะ ก็จะมีเสน่ห์ดั่งพญาหงส์ลักษณะของพญาหงส์เนี่ยก็เป็นสัตว์ปีกที่มีความสง่างามมากที่สุดนะฮะก็จะมีเสน่ห์เสริมเมตตามหานิยม นะฮะแล้วก็เสริมความรักด้วยนะพญาหงส์เนี่ยไปอยู่ที่ใดก็มีแต่คนรักนะฮะแล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่ดีนะฮะค้าขายดีเห็นกำไรนะฮะพญาหงส์เนี่ยบินได้ไวมากนะฮะแค่นึกก็ถึงนะครับ ผู้ใดมีความเชื่อนะ ก็มันก็จะเชื่อว่าชีวิตก็จะรุ่งเรืองและรวดเร็วดั่งพญาหงส์นะครับอันนี้เป็นเครื่องเสริมนะ แล้วก็ จะเสริมในด้านของบริวาร นะทุกประเภทเลยนะฮะเพราะพญาหงส์มีบริวารจำนวนมากเป็นสัตว์ปีกทั้งหมดเลยนะฮะและก็ ท่านใดอยากจะได้นะนะครับ พญาหงส์เนี่ยนะฮะเวลาชีวิตตกอับก็จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ นะฮะอันนี้เป็นความเชื่อนะ เป็นเครื่องรางโบราณนะฮะเป็นตัวแทนการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์นะฮะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok หมดแล้วหมดเลยนะอันเนี้ยนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับคุณเอาไปห้อยคออย่างนี้ได้สวยนะถ้าห้อยกับทองคำยิ่งดีเลย นะ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะอาบแสงเพ็ญแล้วก็ปลุกเสกตามตำราโบราณตามหลักพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์ นะมีบทสั้นๆให้แปดคำคุณก็สวดก่อนห้อยคอบูชานะก็เอาห้อยคอแบบนี้นะฮะหรือใส่ถุงเสื้ออะไรแบบนี้ได้นะครับหรือเอาไปห้อยหน้ารถอย่างนี้ได้แต่แนะนำให้ติดตัวใส่กระเป๋าสตางค์ได้แต่อัดกรอบหน่อยนะฮะ นะมีความทนนะนะอันเนี้ย นะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะสนใจนะนะฮะสวัสดีครับ